สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คิตตี้พนาลัยอิ่มสะอาดค่ะ
มาร์ทอมรเทพโพธิรักษ์ครับ
ตองยาดาชัยชนะกิจค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ
S B A C Excellent รายการที่จะพาทุกท่านเข้าไปสู่ความยอดเยี่ยม
S B A C Excellent และเยี่ยมยอดของพวกเราชาว SBAC กรุงเทพมหานครค่ะ และเป็นรายการอาชีวะแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งออกอากาศทุกวันศุกร์ค่ะ
ผ่านทางช anel ของ YouTube ที่มีชื่อใหม่ว่า SBAC SAPHANMAI นั่นเองค่ะ เอ๊ะทำไมวันนี้น้องตองทำผมแปลกๆเนี่ย
ก็ช่วงนี้เป็นสัปดาห์ใกล้สอบแล้วค่ะ น้องตองก็ต้องเตรียมความพร้อมในการเข้าห้องสอบอะค่ะ
อืมเห็นในสัปดาห์นี้มีการสอบ midterm กลางภาคด้วยใช่ไหมครับพี่ตี้
ใช่แล้วล่ะค่ะพี่มาร์คก็ในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะเราก็ไปอยู่ในบรรยากาศของ
อืม
Open House มาซึ่งมีความสนุกสนานมาก
ใช่
ในช่วงนี้ก็เลยจะเป็นการสอบที่น้องๆ พี่ๆ แต่ละคนก็จะมีความขยันเพราะว่าต้องเก็บคะแนนสอบกันใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะพี่คิตตี้และน้องตองได้ข่าวมาว่าพี่ดัชชี่กับพี่กีกี้ไปสัมภาษณ์ความรู้สึกพี่ๆเขาหลังการสอบด้วยค่ะ
สุดยอดไปเลยนะครับน้องตองงั้นเราจะรอกันอยู่อะไปพบกันเลยกับช่วง S B A C on Tour
S B A C on
สวัสดีเพื่อนชาวไปตะบงตกตุกกลนะจ๊ะร้านสายแปดกำลังดูตอนนี้
นี่นายกิติศักดิ์
อะไรอะอาจารย์ หนูไม่ได้ชื่อเกียรติศักดิ์นะ หนูชื่อโซฟีอนามัยจีจีนะคะ
เธอไม่ต้องทำอะไรตรงนี้
อ๋อหนูก็มาคุยกับเพื่อนบ้างอะไรบ้างสิ
เธอรู้ไหมว่านี่มันช่วงอะไร
ช่วงอะไรคะอาจารย์
นี่มันคือช่วงการสอบกลางภาค และนี่คือช่วง
SBAC on Tour
กับดิฉันดัชชี่ค่ะ
ลายดิฉันกีกี้จ้ะ
วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์น้องๆนะคะ ว่าถ้าน้องๆเนี่ยได้กลับไปแก้ไขในอดีตเนี่ยก่อนสอบเนี่ยน้องๆเนี่ยจะแก้ไขอะไรบ้าง
ไปกันเลยไหมป่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเอิร์ธครับ
ค่ะเรานี้เรามีคำถามว่าถ้าพี่ได้ย้อนกลับไปในอดีตนะคะ ก่อนสอบเนี่ยพี่อยากแก้ไขอะไรบ้างคะ
ก็จะไม่ไปเที่ยวไม่เหลวไหลอ่ะน่าจะกลับไปอ่านหนังสืออะ
แล้วทำไมตอนนี้พี่ไม่ทำ
เผลอเลย
อ่ะเรามีคำถามคำถามหนึ่งถ้ามี choice แค่สองคำตอบเนี่ยระหว่างผิดกับถูก และมีหนูเป็น choice ที่ถูกและอันนี้เป็น choice ที่ผิดพี่จะเลือก choice ไหน
ยอมไม่เลือกเลย
ผู้ชายไม่เลือก นัด
ก็ไม่เลือกเธอ SBAC on Tour สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเวฟครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อลูฟูครับ
ค่ะวันนี้นะคะเรามีคำถามมาสัมภาษณ์พี่ๆนะคะว่าถ้าพี่ๆเนี่ยได้ย้อนเวลากลับไปก่อนสอบเนี่ยพวกพี่เนี่ยอยากแก้ไขอะไรบ้างก่อนสอบนะคะ
ก็คงต้องอ่านหนังสือแล้วก็รีบติวก่อนจะสอบครับ
แล้วทำไมก่อนสอบพี่ไม่อ่านหนังสือคะ
ไม่รู้สิ
ค่ะแล้วพี่ลูกฟู
ก็ไม่แก้อะไรทั้งนั้นนะครับ
คิดว่าสอบดีแล้วใช่ไหมคะ
แก้ไปก็สอบไม่ได้
โอ้เจียวมาจุ่มมันตุ๊ก
เขาบอกว่าอยากกินหมดจุ่ม
มันคงไม่ดีมาใช่ก่อนสอบ โอเค
ต้องขอบคุณพี่เบย์กับพี่ลูกฟูมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เกือบมาไม่ทันแน่ขอโทษทีค่ะ พอดีว่าฟ้าติดสอบ สวัสดีค่ะ และพบกับฟ้าฟ้าอีกครั้งในช่วง S B A C Action สำหรับวันนี้เราอยู่กับวงดนตรี The After ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับบทสัมภาษณ์สุดพิเศษนั้น เดี๋ยวเรามาฟังเพลงเพราะๆจากหนุ่มๆก่อนดีกว่านะคะ นักดนตรีพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงเพราะๆจากหนุ่มๆได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราวง The After นะครับผม ก็เพิ่งรู้ชีวิตมันอยู่ยากเย็น มองทางใดก็เห็นเพียงแต่เงาของความว่างเปล่า ตั้งแต่ชีวิตไม่มีเธอ พยายามจะทำในสิ่งคุ้นเคย แต่ไม่มีอะไรสักอย่างเลยคุ้นเคยเหมือนเก่า เมื่อไม่มีเหลือคำว่าเรา ย้อนเวลากลับไป ได้ไหมย้อนคืนลมหายใจ กลับไปด้วยเธอเอาไว้ อยู่ไม่ไหว คนเดียวเมื่อไม่มีเธอมันเหงามันเหนื่อยและเมื่อไม่มีโอกาสจะหายใจ ฉันไม่รู้จะอยู่ยังไง อยู่ไม่ไหว ลำพังอ่อนแอเกินไป อ้างว้างแปลกๆอยากขอให้เธอช่วยกลับมาได้ไหม ขอแค่เพียงเธอกลับคืนมา แต่ละคืนยาวนานยิ่งกว่าที่เคย แต่ละวันมันเลยและผ่านไป ด้วยความเงียบงัน เมื่อมองไม่เห็นเธอข้างกัน ย้อนเวลากลับไป ได้ไหม ย้อนคืนลมหายใจ กลับไปด้วยเธอไว้ อยู่ไม่ไหว คนเดียวเมื่อไม่มีเธอมันเหงามันเหนื่อยและเมื่อไม่มีโอกาสจะหายใจ ฉันไม่รู้จะอยู่ยังไง อยู่ไม่ไหว ลำพังอ่อนแอเกินไป อ้างว้างแปลกๆอยากขอให้เธอช่วยกลับมาได้ไหม ขอแค่เพียงเธอกลับคืนมา อยู่ไม่ไหว คนเดียวเมื่อไม่มีเธอ มันเหงา มันเหนื่อยและเหมือนไม่มีอากาศจะหายใจ ฉันไม่รู้จะอยู่ยังไง อยู่ไม่ไหว ลำพังอ่อนแอเกินไป อ้างว้างแปลกๆอยากขอให้เธอช่วยกลับมาได้ไหม ขอแค่เพียงเธอกลับคืนมา
ค่ะ แล้วฟ้าฟ้าก็มาอยู่ในสตูดิโอแล้วนะคะ แล้วก็แปลงโฉมเรียบร้อยแล้วด้วย เมื่อกี้หลังจากฟังเพลงเพราะๆกันไป เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เขากันดีกว่าค่ะ ว่าเขามีความรู้สึกยังไงที่มาเกิดเป็นวงนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสัมภาษณ์เขากันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราวง The After ครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับผู้ชนะเลิศการประกวด SBAC Music Contest สองพันสิบหก ค่ะ ค่ะฟ้าฟ้าอยากทราบว่า เออมีการรวมตัวกันยังไงคะ ถึงได้มาเป็นวง The After
อ๋อ ก็ตอนแรกครับ มีสามคนครับที่วงเรา มีมด
มีผมครับ
แล้วก็มีเบนซ์ครับ
เบนซ์ครับ
ที่แบบว่าอยู่เรียนด้วยกัน แล้วก็ทีนี้ได้รวมกันทุกคนมาอยู่ห้องเดียวกัน แล้วก็ส่งประกวดในครั้งนี้ครับ
ค่ะ แล้ว อยากรู้ว่าอืมมีการคิดหรือตัดสินใจยังไงคะ ที่คิดจะลงประกวดในรายการนี้ค่ะ
อ๋อ ก็เห็นทางวิทยาลัยมีจัดแข่งขัน SBAC Music Contest ครับ ก็เลยคุยพูดคุยกันในวงครับ เลยจัดส่งเข้าประกวดครับ
ก็สำหรับการประกวดนะครับผม เราประกวดมา สอง ปีแล้วนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สาม เราก็อยากจะชนะเลิศของวิทยาลัยบ้าง เราก็เลยมีความมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมนะครับ จึงสำเร็จได้ครับผม
แต่กว่าจะมาถึงจุดจุดนี้ได้มันก็หนักพอสมควรเลยครับ
ใช่ครับ แล้วปีนี้นี่คู่แข่งความสามารถดีมากนะครับ เก่งมากทุกวงเลยครับ
ครับแล้วกฎกติกาในปีนี้ก็เปลี่ยนเป็นให้ส่งคลิปวิดีโอก่อนนะครับ พวกผมก็ลุ้นกันว่าจะเข้ารอบหรือเปล่า
ก็ลุ้นกัน ตัวโก่งเหมือนกันครับผม
ค่ะ สุดท้ายนี้ฟ้าฟ้าอยากให้ฝากอะไรถึงชาว S B A C ที่มีความสามารถแต่ก็ว่ายังไม่กล้าจะเปิดเผย หรือว่ากล้าจะเดินเข้ามาพิสูจน์ความสามารถของตัวเองอยากให้ฝากอะไรนิดนึงค่ะ
ครับก็ฝากชาว เอส แบค ครับทุกคนครับใครที่มีความสามารถและยังไม่กล้าแสดงออกให้ให้แบบมาปล่อยของกันอย่างพวกเราครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณวง The After มากเลยนะคะ ที่ให้โอกาสมาเยี่ยมถึงในสตูดิโอเรา แล้วกลับมาพบกับฟ้าฟ้าในช่วง S B A C Action ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้คือบรรยากาศและความสนุกทั้งสองช่วงของเราในวันนี้เลยนะคะ
ครับและยังสามารถติดตามผลงานของพวกเราได้ที่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับ
และอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
ตรงนี้เลย
นี่แหละค่ะ แล้ววันนี้เวลาของเราทั้งสามคนก็หมดลงแล้วนะคะ
ใช่ครับ
ดิฉันคิตตี้พันนารายเอี่ยมสะอาดค่ะ
ผมมาร์ทอมรเทพโพธิรักษ์ครับ
ดิฉันตองยาดาชัยชนะกิจค่ะ
ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย